ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบ่อม่วง บ้านบ่อม่วง ตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น การทำนา ทำไร่ ซึ่งเกษตรกรทำตลอดทั้งปี ทำให้ดินเสื่อมโทรมลง เนื่องจากเกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีเป็นส่วนใหญ่ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้น ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตพืชสูงขึ้นอีกด้วย ดังนั้น ในปีพุทธศักราช 2559 ได้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบ่อม่วง ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ มีการเก็บตัวอย่างดิน เพื่อนำมาวิเคราะห์ดินและแปลผล มีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต ทำให้เกษตรกรสามารถจัดการดินและปุ๋ยได้อย่างถูกต้อง เพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบ่อม่วง ตั้งอยู่เลขที่ 27 หมู่ที่ 8 ตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ประกอบไปด้วยชุดตรวจวิเคราะห์ดิน สื่อความรู้ต่างๆ และแผนที่ชุดดิน สมาชิกแรกเริ่มจำนวน 20 ราย ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น 35 ราย คณะกรรมการจำนวน 5 ราย ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบ่อม่วง ทีมปฏิบัติการ 1. ทีมด้านการเก็บตัวอย่างดิน 2. ทีมด้านการตรวจวิเคราะห์ดิน และ 3. ทีมในการผสมปุ๋ย ในแต่ละปี ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบ่อม่วง มีการจัดทำแปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดต้นทุนการผลิต กลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวนทั้งสิ้น 120,000 บาท ซึ่งมีการเปิดบัญชีภายใต้ชื่อ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านบ่อม่วง เพื่อนำเงินที่ได้นำมาหมุนเวียนในการจัดหาแม่ปุ๋ยและเป็นทุนให้กับกลุ่ม ในปีพุทธศักราช 2564 ได้ดำเนินโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service เพื่อให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน แปลผล ให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ยเบื้องต้น มีการจัดหาแม่ปุ๋ย และให้บริการเครื่องผสมปุ๋ยแก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 272 ราย พื้นที่รวม 3,531 ไร่ โดยได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์ดังนี้ 1. ชุดตรวจวิเคราะห์ดินจำนวน 10 ชุด 2. แม่ปุ๋ยทั้ง 3 สูตรจำนวน 120 กระสอบ และเครื่องผสมปุ๋ยจำนวน 1 เครื่อง